แก้วเข้าแก้ว สีเงิน ลักษณะพีระมิดห้าเหลี่ยมค่ะ เป็นแก้วจากบ่อโป่งหลวงอำเภอเถินจังหวัดลำปาง วัดขนาดเม็ดได้อยู่ที่ 2.2 คูณ 2.8 เซนติเมตรค่ะ เหมาะสำหรับที่จะขึ้นเรือน แหวนชาย กำไลข้อมือ และจี้ห้อยคอค่ะ แก้วเม็ดนี้นะคะ มีลักษณะแก้วที่ใสค่ะ มองลอดเข้าไปนะคะ เราจะเห็นเลยค่ะว่า มีแก้วเข้าแก้วสีเงิน เหลือบทองเล็กน้อยนะคะ เป็นลักษณะห้าเหลี่ยมค่ะ เป็นทรงพีระมิดฐานกว้างๆ ปลายแหลมยอดสูง จนเกือบชนเพดานด้านบนเลยค่ะ และยังมีหน่อแก้วเล็กๆนะคะ อีกหน่อหนึ่งค่ะ สรุปแล้วเม็ดนี้มีหน่อแก้วสองหน่อค่ะ ก็คือหน่อใหญ่พีระมิดห้าเหลี่ยมแล้วก็หน่อเล็กค่ะ อยู่ท่ามกลางริ้วของกาบใสค่ะ จะเห็นนะคะว่าแก้วเม็ดนี้มีความใสสวย มองลอดเข้าไปเห็นแก้วเข้าแก้วที่งดงาม และอยู่ท่ามกลางของริ้วกาบใส มองดูแล้วมีความสวยงามมากเลยค่ะ แก้วเข้าแก้วมีความโดดเด่นในเรื่องของอำนาจวาสนาบารมี ความสำเร็จทางด้านการติดต่อค้าขายเจรจามักเป็นต่อคู่แข่งเสมอค่ะ หน้าที่การงานเจริญก้าวหน้า ความมีชื่อเสียงความร่ำรวย มีโชคลาภ และยังส่งเสริมความสำเร็จในทุกๆด้านทำให้เปลี่ยนโชคชะตาของผู้ที่ครอบครองให้เป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นค่ะ อีกทั้งยังนำมาใช้ได้กับการบำบัดรักษาทางด้านจิตใจที่หดหู่ ช่วยลดอาการที่จิตใจเศร้าหมอง สร้างความมั่นใจให้จิตใจทำให้จิตใจเข้มแข็ง และเป็นเกราะป้องกันไม่ให้สภาวะดังกล่าว กลับเข้ามายังผู้ครอบครองได้อีกด้วยค่ะ